และมากันถึงภาคที่ 4 ซึ่งเป็นภาคสุดท้ายของแฟรนไชส์กับ American Reunion ในปี 2012 13 ปีหลังจากวีรกรรมสุดป่วนในรั้วโรงเรียน Eastgate Falls กลุ่มเพื่อนซี้ได้เวลากลับมารวมตัวกันอีกครั้งในงานคืนสู่เหย้า จิมและมิเชลกลายเป็นพ่อแม่เต็มตัวที่ชีวิตรักเริ่มจืดจาง ออสกลายเป็นผู้ประกาศข่าวกีฬาชื่อดังที่ควงคู่อยู่กับซูเปอร์โมเดล เควินใช้ชีวิตครอบครัวอย่างมีความสุข ขณะที่ฟินส์ยังคงทำตัวลึกลับในคราบนักเดินทางรอบโลก และสติฟเลอร์ชายหนุ่มเพียงคนเดียวที่ดูเหมือนว่ากาลเวลาไม่สามารถทำอะไรเขาได้ การกลับมาเจอกันครั้งนี้ จุดประกายทั้งความทรงจำเก่าๆ และปัญหาใหม่ๆที่ไม่คาดคิด จิมต้องรับมือกับคาร่า เด็กสาวข้างบ้านที่เขาเคยเป็นพี่เลี้ยง ซึ่งบัดนี้โตเป็นสาวสะพรั่งและดูเหมือนจะสนใจในตัวเขาเป็นพิเศษทำให้เกิดความระหองระแหงกับมิเชล ขณะที่ออสได้พบกับเฮเธอร์รักแรกของเขาอีกครั้งทำให้เขาต้องทบทวนเส้นทางชีวิตที่เลือกเดิน ส่วนสติฟเลอร์ก็พยายามอย่างสุดกำลัง ที่จะจัดปาร์ตี้แห่งศตวรรษเพื่อทวงบัลลังก์เจ้าพ่อจอมป่วน แต่ความพยายามของเขากลับยิ่งตอกย้ำว่าโลกหมุนไปไกลเกินกว่าที่เขาจะตามทันแล้ว สุดสัปดาห์แห่งการคืนสู่เหย้าจึงกลายเป็นบททดสอบ ที่จะบีบให้ทุกคนต้องเผชิญหน้ากับความจริง และตัดสินใจเลือกระหว่างการติดอยู่กับอดีต หรือการก้าวต่อไปข้างหน้า
ฝันเล็กๆของม.6 ไหนดูซิคริสออสไตรเคอร์อยากเป็นโค้ชทีมลาครอสลูกชายตัวเอง
โอ
ว้าว้สุดๆเลยไหมล่ะ
ก็ นึกว่าป่านนี้ฉันคงมีครอบครัวแล้ว